안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาชวนทุกคนพูดถึงการเกี่ยวกับ member ของ BABYMONSTER นะครับทั้ง สี่ สาวต่างชาติไลน์กันเลยไทยสอง ญี่ปุ่นสองนะครับรุกะอาสะจาก Japan แล้วก็พริตาและชิกิต้านะครับหรือว่าน้องแพรน้องแคนนี่จากไทยแลนด์นั่นเองนะครับสี่สาวต่างชาติไลน์ของเราในตอนนี้ได้รับความห่วงใยจากแฟนๆเหล่ามัมหมี่ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างประเทศก็ตามนะครับกับการที่จะถูกคัดออกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจแต่ว่าแฟนๆห่วงกันมากๆเลยหลังจากที่ วาย จี ประกาศออกมาว่า member นั้นเนี่ยจะไม่มีเจ็ดคนจะต้องมีการคัดออกอีกซึ่งก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าการพูดในช่วงประเมินเพื่อเป็นแรงผลักดันให้สาวๆฮึกเหิมหรือเปล่าหรือว่าเป็นการพูดในช่วงที่กำลังคัด BABYMONSTER จากสิบคนให้เหลือเจ็ดคนแล้วก็อาจจะมีการตัดต่อเพิ่มเติมเพื่อเรียกกระแสนะครับแต่แฟนๆเนี่ยบางส่วนก็เป็นห่วงไปก่อนแล้วไม่ว่าจะยังไงก็ตามขอห่วงลูกสาวกันก่อนเพราะอยากให้เดบิวต์กันทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นต่างชาติไลน์หรือว่าเกาหลีไลน์ก็ตามและในตอนนี้เองนะครับสำหรับสี่สาวชาวต่างชาติที่อยู่ใน BABYMONSTER ทั้งสี่คนนั้นแฟนๆบอกว่าเป็นห่วงสุดๆว่าจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งในสองประเทศนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจากไทยหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องมีสองคนออกไปหรือเปล่าหรือว่าหนึ่งในสี่นี้จะต้องออกไปไม่ได้ไปต่อในเบมอนไหมเพราะถ้าหากว่าให้ต่างชาติลายสี่คนได้เดบิวต์เนี่ยก็จะอาจสร้างดราม่าได้ชาวเกาหลีเขาไม่แน่ใจว่าจะชอบหรือเปล่านะครับถ้าหากว่ามี member ต่างชาติเนี่ยมากกว่า member เกาหลีแต่ว่าบางส่วนก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหาและไม่น่าจะเป็นประเด็นสำหรับค่าย วาย จี เลยเพราะค่ายนี้ไม่ได้สนเรื่องราวเหล่านี้อยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเบมอนก็น่าจะเดบิวต์มาเพื่อตีตลาดอินเตอร์รัวๆตามวงรุ่นพี่ไปนั่นเองนะครับถ้าหากว่าจะเดแค่ในเกาหลีเนี่ยไม่น่าจะคัดต่างชาติมาเยอะขนาดนี้ตั้งแต่แรกแฟนๆบางส่วนจากที่เราดู feedback มานะครับบางคนก็บอกว่าเป็นห่วงมากๆเลยสำหรับญี่ปุ่นแล้วก็ไทยที่จะต้องมีใครหนึ่งในสี่หรือว่าสองในสี่เนี่ยออกไปหรือเปล่าเพื่อให้ยอดเนี่ย balance กันนะครับญี่ปุ่นหนึ่งไทยหนึ่งที่จะได้เดบิวต์ในเบมอนบางคนก็บอกว่าถ้าหนึ่งในสี่นี้เป็นห่วงที่สุดเลยก็คืออาสะแล้วก็พาริตานะครับที่มีเปอร์เซ็นต์สูงกว่าว่าจะไม่ได้ไปต่อใน BABYMONSTER แต่ว่าก็ยังมีอีกนิดหน่อยเหมือนกันนะครับที่บอกว่าชิกิต้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปต่อหรือเปล่าเพราะด้วยความที่ยังเด็กอยู่รวมไปถึงอายุน้อยและก็ความสามารถยังพัฒนาต่อไปได้อีกนอกจากนั้นก็ยังใช้เวลาฝึกที่สั้นกว่าพี่ๆถ้าหากว่า วาย จี จะเอามาเปิดตัวในนี้ก่อนเพื่อเรียกกระแสแล้วก็เรียกฐานแฟนคลับก่อนที่จะให้น้องไปฝึกต่อแล้วก็เดบิวต์ใหม่ในวงอีกวงหนึ่งเนี่ยก็อาจจะยังพอทำได้ดังนั้นแฟนๆบางส่วนก็เลยบอกว่ากลัวใจเหมือนกันว่าชิกิต้านั้นจะไม่ถูกเลือกแล้วก็จะไม่ได้ไปต่อเพียงแค่เอาให้ทุกคนนั้นมาเห็นกันก่อนว่าในตอนนี้ วาย จี มีเด็กฝึกที่ชื่อชิกิต้าหรือว่าแคนนี่ที่มาจากไทยแต่ใดๆก็ตามนะครับแฟนๆอีกเยอะเลยที่บอกว่ายังไงก็เดย์เจ็ดคนแน่นอนรวมถึงเราด้วยเนี่ยก็คิดแบบนั้นเช่นกันแต่ว่ากระแสในตอนนี้บอกได้เลยนะครับว่ามีหลากหลายมากๆทั้งบอกว่าเดย์เจ็ดคนเดย์ห้าคนเดย์สี่คน หรือว่า สี่ คนในต่างชาติไลน์นี้ใครจะไม่ได้ไปต่อกันบ้างเนี่ยออกมาพูดกันเยอะมากๆ เพราะว่าหลายๆคนเลยแฟนๆนะครับก็อยากให้ เจ็ด คนนี้ได้อยู่ด้วยกันไม่อยากให้มีใครออกรวมไปถึงเป็นห่วงเด็กๆทุกคนเลย ที่จะต้องมาถูกคัดออกในรอบสุดท้ายแบบนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องของเรากดติดตามให้กันด้วย ที่สำคัญเลยวันพรุ่งนี้พฤหัสนะครับเวลาสี่ทุ่มไทย มารอดูคอนเทนต์แรกของการประเมินครั้งสุดท้าย Last Evolution Baby Monster กันนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเอาไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคนยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กไทย เด็กญี่ปุ่น เด็กเกาหลีทุกคนเลยที่อยู่ใน Baby Monster กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง